เบามันเบามากเลยอ่ะ
เบาเบา
ก็มี
ตรงนี้มันกินลมมากกินลมแบบว่าโอ้โห
ไม่นะมันชักมันกระตุกร่มเหมือนคนจริงๆเลยอะ
ออกแบบมาตัวใหม่ไง ตัวเซลล์นี่มันโหมันต้านไงที่ว่าเปิดลมต้องเปิดลมเข้ามาในเซลล์ อย่ารถชัดอย่างเดียวนะอย่ารถอ่ะอย่ารถชัดอย่างเดียวนะอย่ารถอ่ะ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวจะพงสอยเดี๋ยวจะพงสอย
แค่เนี้ย แค่มอเตอร์แค่นี้เนี่ย ยังไม่ได้เข่งนะ เอาไม่อยู่อ่ะ
อารมณ์นิ่งสุดยอดเลยเนี่ยตัวเนี้ย อารมณ์นิ่งโอ้โหบินได้ ลมมันติดลมมาก
โอ้ย
เฮ้ยใบเป็นขั้นมาเลยอ่ะ
ตกจังแรงอ่ะ
นักบินตาย
แรงไงส่งกัน